ท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพมหานครเมืองหลวง ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาตึกสูงตระหง่านและวัดวาอารามอันวิจิตรงดงามสาขาธนาคารแห่งหนึ่ง ที่โอ่อ่าและทันสมัย ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองที่นี่เองที่เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นภายในห้องโถงอันกว้างขวางที่แสงไฟเหล็กสะท้อนกับพื้นหินอ่อนขัดมันบรรยากาศเต็มไปด้วยความเร่งรีบและคึกคักลูกค้าแต่งกายภูมิฐานพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ขณะที่พนักงานธนาคารในชุดเครื่องแบบสีน้ำเงินเข้มกำลังให้บริการลูกค้าอย่างคล่องแคล่วท่ามกลางความหรูหรานี้ร่างเล็กๆของหญิงชราคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเธอชื่อว่าหลอนผู้หญิงวัย 75 ปีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายฤดูกาลเวลาได้จารึกริ้วรอยบนใบหน้าของเธอแต่ดวงตาขององค์เธอยังคงเปี่ยมไปด้วยประกายแห่งความเมตตาและความอบอุ่นบาลอนหอเล็กน้อยมือของเธอสั่นเทาเล็กน้อยเธอแต่งกายด้วยชุดผ้าถุงสีหม่นเก่าๆและสวมรองเท้าแตะสานที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานในมือของเธอถือกระเป๋าผ้าที่ซีดจางและมีรอยปะบาลอนเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ที่มีพนักงานสาวสวยคนหนึ่งนั่งอยู่พิมพ์พนักงานธนาคารวัย 28 ปีที่แต่งหน้าอ่อนๆและมีรอยยิ้มที่ฝึกฝนมาอย่างดีเมื่อเห็นบาลอนพิมพ์ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยรอยยิ้มของเธอหายไปเธอถอนหายใจเบาๆเมื่อบาลอนวางกระเป๋าผ้าลงบนเคาน์เตอร์ สวัสดีค่ะคุณยายพิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความไม่พอใจมีอะไรให้ช่วยคะบาลอนยิ้มอย่างอ่อนโยนยายมาฝากเงินจะพิมพ์เลิกคิ้วฝากเงินในกระเป๋าผ้านี่เหรอคะน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและดูถูกใช่จ้าบาลอนตอบเงินเก็บทั้งชีวิตของยายอยู่ในนี้พิมพ์หัวเราะเบาๆยายล้อเล่นหรือเปล่าคะคงมีแต่เศษเหรียญกับแบงค์20เก่าๆใช่ไหมคะ ธนาคารของเราไม่รับฝากเงินแบบนี้นะคะบาลอนยังคงใจเย็น นี่เป็นเงินที่ยายเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตจากการขายขนมครกขนมกล้วยทอดยายอยากฝากไว้เผื่อว่าวันข้างหน้ายายจะแก่กว่านี้และทำงานไม่ไหวพิมพ์ถอนหายใจอีกครั้งยายคะยายมาผิดที่แล้วค่ะที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนแบบยายมาฝากเงินนะคะกรุณาไปที่อื่นเถอะค่ะ เธอโบกมืออย่างไม่ใส่ใจ บาลอนยังคงยืนนิ่งดวงตาของเธอจับจ้องไปที่พิมพ์ยายไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะนี่เป็นเงินสุจริตที่ยายหามาได้ ยายขอคุยกับผู้จัดการได้ไหมพิมพ์กรอกตาคุณยายจะคุยกับผู้จัดการเรื่องอะไรคะเรื่องที่จะฝากเศษเหรียญพวกนี้เหรอคะคุณยายกำลังทำให้คนอื่นเสียเวลานะคะเสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากเคาน์เตอร์ข้างๆพนักงานอีก 2-3 คนหันมามองและยิ้มเยาะ ดูนั่นสิพนักงานคนหนึ่งกระซิบยายแก่ๆจะมาฝากเงินในธนาคารของเราตลกชะมัดอีกคนเสริมคงมีเงินไม่กี่บาทหรอกบาลอนเมินเฉยต่อคำพูดเหล่านั้น เธอยังคงยืนหยัด ที่จะฝากเงินของเธอในขณะเดียวกันลูกค้าคนอื่นในธนาคารเริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์หญิงวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานคนหนึ่งสวมชุดผ้าไหมและเครื่องประดับทองคำเธอชื่อว่าคุณหญิงมณีเธอเดินเข้ามาใกล้และพูดกับพิมพ์ว่ามีปัญหาอะไรหรือจ๊ะ พิมพ์ยิ้มอย่างประจบประแจงไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณหญิงแค่คุณยายคนนี้จะมาฝากเงินแต่ดูท่าทางแล้วคงไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณหญิงมณีเหลือบมองบาลอนตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาเหยียดหยาม ธนาคารนี้ลดมาตรฐานลงแล้วหรือไง ถึงได้ปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาเธอพูดเสียงดังบาลอนรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นแต่เธอก็ยังคงอดทนคุณหญิงคะฉันก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะฝากเงินที่นี่ ลูกค้าคุณหญิงมณีหัวเราะเธอเป็นแค่แม่ค้าขายขนมครกไม่ใช่หรือ อย่ามาเปรียบเทียบตัวเองกับฉันเลยชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆใส่สูทราคาแพงและผูกเนคไทแบรนด์เนมเขาก้าวเข้ามาสมทบใช่แล้วคุณยายกลับไปขายขนมครกของคุณเถอะที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคุณยายไม่ได้มาขอเงินพวกคุณบาลอนพูดเสียงดังขึ้นยายมาฝากเงินของยายพอเถอะค่ะคุณยายพิมพ์พูดอย่างหงุดหงิดคุณยายกำลังทำให้ทุกคนรำคาญนะคะ กรุณากลับไปเถอะค่ะบาลอนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มทลายลงมา เธอไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงรังเกียจเธอ เพียงเพราะเธอแก่และยากจนขณะที่บรรยากาศ ในธนาคารเริ่มตึงเครียดชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งเงียบๆอยู่ที่มุมห้องสังเกตเหตุการณ์ทั้งหมดเขาชื่อชาตรีพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ชาตรีเป็นคนสุภาพอ่อนโยนและไม่ชอบเห็นใครถูกเอาเปรียบ เดี๋ยวก่อนครับชาตรีพูดขึ้นทุกคนหันมามองเขาด้วยความประหลาดใจคุณยายครับชาตรีเดินเข้าไปหาบาลอน ให้ผมช่วยดูเงินในกระเป๋าของคุณยายได้ไหมครับบาลอนมองชาตรีด้วยความหวังได้จ้าพ่อหนุ่มพิมพ์ถลึงตาใส่ชาตรีนี่คุณจะทำอะไรผมจะช่วยคุณยายตรวจนับเงินครับชาตรีตอบอย่างสุภาพเผื่อว่าคุณยายอาจจะเข้าใจผิดคุณนี่มันพิมพ์พูดไม่ออกเธอไม่คิดว่าจะมีใครกล้าขัดคำสั่งของเธอ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณพิมพ์ชายอีกคนหนึ่งพูดขึ้นให้เขาช่วยคุณยายเถอะค่ะจะได้จบเรื่องไป ขอบคุณค่ะคุณสมศักดิ์พิมพ์หันไปยิ้มให้กับผู้จัดการสาขาที่เพิ่งเดินเข้ามาสมศักดิ์เป็นชายวัยกลางคนรูปร่างท้วมใบหน้าเคร่งขรึมเขาเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์และถามว่ามีเรื่องอะไรกันคุณยายคนนี้จะมาฝากเงินค่ะพิมพ์ตอบแต่ดูจากสภาพแล้ว สมศักดิ์ขมวดคิ้วเขาเหลือบมองบาลอนและกระเป๋าผ้าของเธอคุณยายครับธนาคารของเรามีขั้นต่ำในการฝากเงินนะครับยายทราบค่ะบาลอนตอบยายมีเงินพอค่ะงั้นเหรอครับสมศักดิ์เลิกคิ้วถ้าอย่างนั้นคุณชาตรีช่วยตรวจนับเงินของคุณยายด้วยนะครับชาตรีพยักหน้า และค่อยๆเปิดกระเป๋าผ้าของบาลอนภายในกระเป๋าเต็มไปด้วยธนบัตรและเหรียญจำนวนมากทุกคนต่างตกตะลึง นี่มันพิมพ์อ้าปากค้างเงินเยอะมากเลยนี่ครับสมศักดิ์พูดด้วยความประหลาดใจยายบอกแล้วบาลอนพูดนี่เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของยายชาตรีเริ่มนับเงินอย่างระมัดระวังเขานับธนบัตรทีละใบเหรียญทีละเหรียญทุกคนต่างจ้องมองด้วยความลุ้นระทึก 100,000 200,000 300,000 ชาตรีนับไปเรื่อยๆคุณหญิงมณีหน้าซีดเผือดเธอไม่คิดว่าหญิงชราที่เธอเพิ่งดูถูกไปจะมีเงินมากมายขนาดนี้4 ล้าน 4,500,000 4,900,000 5 ล้านชาตรีประกาศคุณยายมีเงินทั้งหมด5 ล้านบาทครับทุกคนต่างตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าหญิงชราที่ดูยากจนจะมีเงินมากมายขนาดนี้5 ล้านบาทพิมพ์อุทานไม่น่าเชื่อฉันต้องขอโทษคุณยายด้วยนะครับสมศักดิ์พูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปที่เข้าใจคุณยายผิดไม่เป็นไรจ้าบาลอนยิ้มยายเข้าใจ คุณยายเก่งมากเลยนะคะ คุณหญิงมณีพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ที่เก็บเงินได้มากขนาดนี้ ยายแค่ประหยัดอดออม บาลอนตอบ ยายขายขนมครกขอนมกล้วยทอดทุกวัน ก็ได้กำไรนิดหน่อยยายก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ผมขอนับถือคุณยายจริงๆครับ ชาตรีพูด คุณยายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราทุกคน ขอบใจเจ้าพ่อหนุ่ม บาลอนยิ้ม คุณยายจะฝากเงินทั้งหมดเลยไหมครับ สมศักดิ์ถาม จ้า บาลอนตอบ ยายอยากฝากไว้เผื่อว่าวันข้างหน้ายายจะแก่กว่านี้และทำงานไม่ไหว ได้เลยครับ สมศักดิ์พูด คุณชาตรีช่วยจัดการเรื่องเอกสารให้คุณยายด้วยนะครับ ครับผม ชาตรีรับคำขณะที่ชาตรีกำลังกรอกเอกสารหญิงสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามา ในธนาคารเธอสวมชุดสูทสีดำท่าทางสง่างามเธอชื่ออนงลูกสาวของบาทอน แม่ อนงเรียก แม่ทำอะไรอยู่ที่นี่ อ้าวอนง บาลอนหันไปยิ้มให้ลูกสาว แม่มาฝากเงินจ้า ฝากเงิน อนงขมวดคิ้ว แม่เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ แม่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตจ้า บาลอนตอบอนงมองไปรอบๆเธอเห็นสายตาของทุกคนที่จ้องมองมาที่แม่ของเธอเธอรู้สึกภูมิใจในตัวแม่มาก แม่เป็นคนที่ประหยัดและอดทนที่สุดที่หนูรู้จัก อนงพูด แม่สอนให้หนูรู้จักคุณค่าของเงินมาตั้งแต่เด็ก แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะอนง บาลอนพูด ที่ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหมดนี้ก็เพราะแม่ค่ะ อนงพูด ถ้าไม่มีแม่หนูก็คงไม่มีวันนี้ทุกคนในธนาคารต่างซาบซึ้งกับเรื่องราวของบาลอนและอนงพวกเขาได้เรียนรู้ว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอกและเงินทองไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คุณยายครับ ชาตรีพูด เอกสารเรียบร้อยแล้วครับ ขอบใจเจ้าพ่อหนุ่ม บาลอนเซ็นชื่อในเอกสาร คุณยายเป็นลูกค้าคนสำคัญของธนาคารเราเลยนะครับ สมศักดิ์พูด เราจะดูแลเงินของคุณยายเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ บาลอนยิ้ม แม่คะ อนงพูด เดี๋ยวหนูไปส่งแม่ที่บ้านนะคะ จ้า บาลอนตอบ งั้นแม่ลาทุกคนก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ทุกคนพูดพร้อมกันบาลอนและอนงเดินออกจากธนาคารไปทิ้งไว้เพียงความประทับใจให้กับทุกคนที่อยู่ที่นั่น คุณยายคนนั้นสุดยอดเลยนะคะ พิมพ์พูด ฉันไม่เคยเจอใครที่ประหยัดและอดทนขนาดนี้มาก่อน ใช่ครับ ชาตรีเห็นด้วย คุณยายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคน ผมคิดว่าเราควรเรียนรู้จากคุณยายนะครับ สมศักดิ์พูด อย่าตัดสินคนจากภายนอกและจงให้เกียรติทุกคนไม่ว่าเขาจะมีฐานะอย่างไรทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญจากบาลอนหญิงชราที่ดูธรรมดาแต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกละอายใจจริงๆที่เคยดูถูกคุณยาย คุณหญิงมณีพูด ต่อไปนี้ฉันจะไม่ตัดสินใครจากภายนอกอีกแล้ว ฉันด้วย ชายที่ใส่สูทราคาแพงพูด ฉันคิดว่าฉันรวยกว่าคุณยายแต่จริงๆแล้วคุณยายรวยกว่าฉันมาก คุณยายรวยน้ำใจ ชาตรีพูด และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากวันนั้นทุกคนในธนาคารก็เปลี่ยนไปพวกเขาปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคน ด้วยความเคารพไม่ว่าลูกค้าคนนั้นจะแต่งตัวอย่างไร หรือมีฐานะอย่างไร เรื่องราวของบาลอนกลายเป็นที่เลื่องลือผู้คนต่างชื่นชมในความประหยัดอดทนและความกตัญญูของเธอบาลอนกลายเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับสังคมหลายปีผ่านไปบาลอนยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเธอยังคงขายขนมครกขนมกล้วยทอดอยู่ที่หน้าบ้านเงินเก็บของเธอก็ยังคงงอกเงยอยู่ในธนาคารอนงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเธอเปิดบริษัทส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ เธอกลายเป็นนักธุรกิจหญิงที่ได้รับการยอมรับ แม้ว่าอนงจะร่ำรวยแต่เธอก็ไม่เคยลืมคำสอนของแม่เธอใช้ชีวิตอย่างประหยัดอดออมและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอแม่คะวันหนึ่งอนงพูดกับบาลอนแม่ไม่ต้องขายขนมแล้วก็ได้นะคะ หนูมีเงินพอที่จะเลี้ยงแม่แล้วแม่รู้จ้าบาลอนยิ้มแต่แม่ก็ยังอยากขายขนมอยู่แม่ชอบพบปะผู้คนแต่แม่ก็แก่มากแล้วนะคะอนงพูดหนูเป็นห่วงสุขภาพของแม่ ไม่ต้องห่วงหรอกจ้าบาลอนพูดแม่ยังแข็งแรงดีอีกอย่างการขายขนมก็ทำให้แม่มีความสุขก็ได้ค่ะแม่ อนงถอนหายใจแต่แม่ต้องพักผ่อนบ้างนะคะจ้าบาลอนรับคำอนงกอดแม่ค่ะองค์เธอรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีแม่ที่วิเศษเช่นนี้แม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของหนู อนงพูดหนูรักแม่ที่สุดในโลกแม่ก็รักลูกจ้าบาลอนพูด บาลอนและอนงกอดกันกลมสองแม่ลูกต่างก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันณมุมหนึ่งของธนาคารชายหนุ่มคนหนึ่งยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มเขาชื่อชัยเป็นพ่อค้าขายผลไม้ในตลาดชัยมักจะมาฝากเงินที่ธนาคารนี้เป็นประจำและเขาก็มักจะเห็นบาลอนมาที่นี่อยู่บ่อยๆชัยรู้สึกประทับใจในตัวบาลอนเขาชื่นชมในความขยันขันแข็งอดทนและจิตใจดีของเธอ สวัสดีครับคุณยายวันหนึ่งชัยทักทายบาลอนสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มบาลอนยิ้มตอบคุณยายสบายดีไหมครับชัยถามสบายดีจ้าบาลอนตอบแล้วพ่อหนุ่มล่ะสบายดีไหมสบายดีครับชัยตอบผมเห็นคุณยายมาฝากเงินที่นี่บ่อยๆคุณยายเก็บเงินเก่งจังเลยนะครับยายก็แค่ประหยัดอดออมจ้าบาลอนตอบยายขายขนมครกขนมกล้วยทอดทุกวันก็ได้กำไรนิดหน่อยยายก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆผมนับถือคุณยายจริงๆครับชัยพูดคุณยายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผมขอบใจจ้าพ่อหนุ่มบาลอนยิ้มพ่อหนุ่มก็เหมือนกัน ขยันทำมาหากินแบบนี้อีกหน่อยก็ต้องร่ำรวยแน่นอนสาธุครับชัยยกมือไหว้ ผมขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆนะครับขอบใจจ้าพ่อหนุ่มบาลอนพูดขอให้พ่อหนุ่มโชคดีเช่นกัน ชัยยิ้มให้บาลอนเขาเดินไปเข้าแถวเพื่อฝากเงินส่วนบาลอนก็นั่งรออนงอยู่ที่เก้าอี้แม่คะอนงเดินเข้ามา เรากลับบ้านกันเถอะค่ะจ้าบาลอนลุกขึ้นยืนอนงประคองแม่ของเธอเดินออกจากธนาคารไปชัยมองตามหลังสองแม่ลูกด้วยความชื่นชมสักวันหนึ่งชัยพูดกับตัวเองผมจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้เหมือนกับคุณยายและลูกสาวณธนาคารพนักงานต่างก็กำลังให้บริการลูกค้าอย่างขมักเขม้น สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ลูกค้าคนหนึ่งทักทายพิมพ์สวัสดีค่ะคุณหญิงมณีพิมพ์ยิ้มตอบวันนี้จะฝากหรือถอนเงินดีคะฝากจ้าคุณหญิงมณีตอบวันนี้ฉันขายเครื่องเพชรได้เยอะเลยเอาเงินมาฝากยินดีด้วยนะคะพิมพ์พูดขอบใจจ้าคุณหญิงมณีพูดนี่เธอรู้เรื่องคุณยายลอนหรือเปล่า รู้ค่ะพิมพ์ตอบฉันรู้สึกละอายใจจริงๆที่เคยดูถูกคุณยายฉันก็เหมือนกันคุณหญิงมณีพูดต่อไปนี้ฉันจะไม่ตัดสินใครจากภายนอกอีกแล้วดีแล้วค่ะคุณหญิงพิมพ์พูดทุกคนมีคุณค่าในตัวเองไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนแค่ไหนใช่จ้าคุณหญิงมณีเห็นด้วยคุณยายหลอนสอนให้ฉันรู้ว่าความประหยัดอดทนและความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ฉันเห็นด้วยค่ะพิมพ์พูดคุณยายหลอนเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนสมศักดิ์เดินเข้ามาใกล้ได้ยินพวกเธอคุยกันฉันรู้สึกภูมิใจในตัวพวกเธอมากขอบคุณค่ะครับพิมพ์และคุณหญิงมณีพูดพร้อมมอกันต่อไปนี้สมศักดิ์พูดเราจะปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคนด้วยความเคารพไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนค่ะครับพนักงานทุกคนตอบพร้อมกันเรื่องราวของบาลอนยังคงถูกเล่าขานผู้คนต่างยกย่องเธอเป็นตัวอย่างของความมานะ อดทนและกตัญญูรู้คุณบาลอนหญิงชราผู้ต่ำต้อยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่จิตใจภายในต่างหากณบ้านหลังเล็กๆของบาลอนบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นแม่คะอนงพูดวันนี้หนูทำอาหารเย็นมาให้แม่ด้วยขอบใจจ้าลูกบาลอนยิ้มน่ากินทั้งนั้นเลย แม่ต้องกินเยอะๆนะคะอนงพูดแม่จะได้แข็งแรงจ้าบาลอนรับคำสองแม่ลูกนั่งกินข้าวเย็นด้วยกันพูดคุยกันอย่างมีความสุขแม่มีความสุขไหมคะอนงถามแม่มีความสุขมากจ้าบาลอนตอบที่มีลูกสาวที่น่ารักอย่างอนงหนูก็มีความสุขค่ะอนงพูดที่มีแม่ที่วิเศษอย่างแม่บาลอนยิ้มให้ลูกสาวเธอรู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดมาเป็นแม่ของอนง แม่รักลูกนะอนงบาลอนพูดหนูก็รักแม่ค่ะอนงพูดสองแม่ลูกกอดกันกลมบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นค่ำคืนนั้นบาลอนนอนหลับฝันดีเธอฝันเห็นตัวเองกำลังขายขนมครกขนมกล้วยทอดอยู่ที่หน้าบ้านเธอฝันเห็นรอยยิ้มของลูกค้าที่ชื่นชอบขนมของเธอเธอฝันเห็นอนงลูกสาวที่ประสบความสำเร็จและคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีบาลอนตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความสดชื่น เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอขอบคุณสำหรับครอบครัวเพื่อนฝูงและลูกค้าที่น่ารักเธอขอบคุณสำหรับสุขภาพที่แข็งแรงและขอบคุณสำหรับชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุขบาลอนลุกขึ้นจากเตียงเธออาบน้ำแต่งตัวและเตรียมตัวไปขายขนมแม่จะไปขายขนมแล้วนะลูกบาลอนบอกอนงค่ะแม่ อนงตอบเดินทางปลอดภัยนะคะจ้าบาลอนยิ้ม บาลอนเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับรถเข็นขายขนมของเธอเธอเข็นรถไปตามถนนมุ่งหน้าไปยังตลาดระหว่างทางบาลอนพบกับชัยสวัสดีครับคุณยายชัยทักทายสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มบาลอนยิ้มตอบคุณยายจะไปขายขนมเหรอครับชัยถามจ้าบาลอนตอบให้ผมช่วยเข็นรถไหมครับชัยอาสาขอบใจจ้าพ่อหนุ่มบาลอนพูดแต่ยายเข็นเองได้ไม่เป็นไรครับชัยพูดผมอยากช่วย งั้นก็ขอบใจมากจ้าบาลอนพูดชัยช่วยบาลอนเข็นรถไปจนถึงตลาดขอบคุณมากนะพ่อหนุ่มบาลอนพูดไม่เป็นไรครับคุณยายชัยตอบผมยินดีขอให้ขายดีนะจ๊ะบาลอนอวยพรเช่นกันครับคุณยายชัยพูดชัยแยกย้ายไปขายผลไม้ส่วนบาลอนก็ตั้งร้านขายขนมขนมครกขนมกล้วยทอดร้อนๆจ้าบาลอนร้องขายลูกค้ามากมายมาอุดหนุนขนมของบาลอนขนมของเธอขายดีมาก อร่อยจังเลยจ้ายาย ลูกค้าคนหนึ่งชั่วโมง ขอบใจจ้า บาลอนยิ้ม ยายขายมานานหรือยังจ๊ะลูกค้าอีกคนถาม หลายสิบปีแล้วจ้า บาลอนตอบ ยายเก่งจังเลย ลูกค้าคนนั้นพูด ยายก็แค่ทำมาหากินจ้า บาลอนพูดบาลอนขายขนมจนหมดเธอเก็บร้านและเข็นรถกลับบ้าน กลับมาแล้วจ้าลูก บาลอนบอกอนง ค่ะแม่ อนงตอบ วันนี้ขายดีไหมคะ ดีจ้า บาลอนตอบ หมดเกลี้ยงเลย เก่งมากค่ะแม่ อนงชั่วโมง แม่ไปอาบน้ำก่อนนะ บาลอนพูด ค่ะแม่ อนงตอบบาลอนอาบน้ำเสร็จเธอก็ออกมานั่งพักผ่อนที่หน้าบ้านอนงชงชาอุ่นๆมาให้แม่ ขอบใจจ้าลูก บาลอนรับชามาดื่ม แม่คะ อนงพูด หนูภูมิใจในตัวแม่มากเลยค่ะ ทำไมเหรอลูก บาลอนถาม แม่เป็นคนดีขยันอดทนและกตัญญู อนงตอบ แม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหนู แม่ก็แค่ทำหน้าที่ของแม่จ้า บาลอนพูด แต่แม่ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ อนงพูด หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลย แม่ก็รักลูกจ้า บาลอนพูดสองแม่ลูกกอดกันบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นค่ำคืนนั้นบาลอนนอนหลับอย่างมีความสุขเธอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอขอบคุณสำหรับครอบครัวที่น่ารักเธอขอบคุณสำหรับชีวิตที่เรียบง่ายแต่สงบสุข และเธอก็หวังว่าเรื่องราวของเธอจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย